สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนำทุกท่านมาที่สนามกีฬากองทัพอากาศสนามจันทรุเบกษาครับมารับชมเกมแข่งขันฟุตบอลนักเรียนชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ขอบคุณท่านขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ
วันนี้ก็อยู่กันในรุ่นอายุไม่เกินสิบแปด
คู่นี้ก็เป็น
ปีนะครับ
คู่แรกนะครับของครับ
อยู่กันในรอบ แปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
ในรุ่นอายุสิบแปดปี
ที่จะเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ
พบกับโรงเรียน อัสสัมชัญของฝ่ายก็ขอให้ยับยั้งกันไปด้วยนะครับน้องๆเอาชนะกัน
เกมเริ่มแล้วครับ ทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาครับ
ขึ้นกับการตัดสินของผู้ตัดสิน
ให้เราแตะหนีมาเอาแล้ว กลายเป็นเสียบอลครับตอกส้นมาของสิทธาแล้วบังไว้ก่อนครับ ออกหลังไปเลยครับได้เป็นเตะจากประตูนะครับ บอลย้อนกลับมาครับ คณพลอินทสิงห์ คืนกลับไปครับพัชรพลวุฒิวงศ์ มาที่ธิติกรบางจันทร์ ธิติกรให้มาครับวรภพวรภพจ่ายขึ้นหน้ามาข้างในยังเก็บไม่ได้ครับ เอาครับได้มาอีกทีหนึ่งครับ ปฏิพัฒน์จันหอมไหลต่อมาแล้วโอกาสตรงนี้ได้จบยังติดบล็อกครับ ให้ออกไปทางขวาอีกทีนึงครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นณัชนนท์จันดีนะครับที่ได้จบ กันพลครับทุ่มขึ้นมา พยายามจะเกี่ยวเล่นครับวงศกรบุญเกิด บอลที่สิทธา ออกมาทางฝั่งซ้ายครับ มองโยกหาเหลี่ยมแล้วเปิดเข้ามาได้แล้วโอ้โหมงจ่อๆลูกนี้แล้วหนึ่งศูนย์เลยครับทางด้านของเทพศิรินทร์ขึ้นนำครับ ได้ประตูจากลุสกีกาเดครับหมายเลขยี่สิบ ดูภาพช้าครับ โอ้จังหวะตรงนี้ครับโยกมาแล้ว เปิดมาจังหวะพอดิบพอดีแล้วโอ้โหสอดตัวเข้าโหม่งได้
ผู้ประตูให้กับโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับ
หมายเลขยี่สิบ
โอ้โห
ลุสกีกาเด
ดูภาพช้าครับโอ้โยนมาแม่นทีเดียวครับแล้วไม่มีตัวประกบเลยครับทางด้านของลุสกีครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่ทางด้านของเทพศิรินทร์ขึ้นนำอัสสัมชัญศรีราชาครับ เปิดเข้ามาครับ ธีรพัฒน์ติสมุทรโอ้พิงได้แล้วแต่ว่ายาวเกินไปครับ แล้วโอ้ตรงนี้มีเหนียวแต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้โห แล้วยิงไม่เข้าเองครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะเนี้ย เนี่ยมีเหนียวล้มลงไปครับโอ้ทางด้านของวงศกรบุญเกิดแต่ผู้ตัดสินนั้นไม่เป่าครับ สิทธาพลิกหนีมาก่อนครับสิทธา กันพลกลิ่นหอม ลุสกีกาเด อืมแล้ว เสียบอลครับสิทธาแต่ว่าก็ยังมาเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับวงศกรบุญเกิด มงขึ้นมา แล้วยังสกิดออกมาได้ครับเขมชาติสุขโตเขมชาติห่างตัวนิดเดียวโดนแย่งเลยครับ ทำได้ดีครับทางด้านของปราแสงสว่าง ไหลขึ้นมาสิทธาแล้วล้มลงไปตรงนี้เสียฟาวล์เขาที่ดิกรบางจัน พี่บ่าววีมาดูทุกวันเลย คือพี่บ่าววีเนี่ยโดนแซวทุกวันนะครับ โดนแซวทุกแมตช์จริงๆนะครับต้องมีคอมเมนต์ต้องมีใครสักคนหนึ่งต้องคอมเมนต์มาว่าพี่บ่าววีดูทุกแมตช์นะครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ จบครึ่งแรกไปครับทางด้านของ เทพศิรินทร์ครับนำอัสสัมชัญศรีราชาหนึ่งประตูศูนย์ครับได้ประตูจากคนนี้ครับลุสกีกาเดนในนาทีที่สิบเจ็ดนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ เกมเริ่มครับในครึ่งเวลาหลังครับ มาลุ้นกันอีกสี่สิบนาทีครับ ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชา เทพศิรินทร์ก็เข้ามาบีบกันได้ดีนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้เล่นได้ง่าย อิทธิมนต์ ตามมาเลยครับทางด้านของศิรวิทย์วงศ์ประภัยครับเนี่ยรับหน้าที่ตามอิทธิมนต์เลยครับโอ้โหไม่ได้ปล่อยเลย แล้วจ่ายทะลุมายิงลูกนี้โอ้โหชนคานแล้วโมงซ้ำอีกทีหนึ่ง ปัดได้ครับโอ้โห ไม่ได้ครับแล้วต้องจับภาพมาที่คนนี้เลยครับนิธิกร ดูภาพช้าครับ โอ้โห นี่ครับอิทธิมนต์ จ่ายมาแล้วยกมาเนี่ยทะลุมาของณชนนท์แล้วครับแต่ว่าเขมชาติโอ้โหยิงไปชนคานครับแล้วจังหวะโมงซ้ำนี่ก็ไม่ได้ครับยังปัดทิ้งได้อีกทีหนึ่งครับ สมเข้ามา มงต่อครับลุสกี แล้วจิ้มมาเก็บได้ครับสิทธา คืนแล้วศิลวิทย์เสียบอลครับอิทธิมนต์ปั๊มมาบอลเอาทะลุไหมยังไม่ถึงครับ ได้ครับณชนนท์ณชนนท์ให้ออกไปทางฝั่งซ้ายครับ ได้ลองซัดลูกนี้แล้วเอาครับตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอัสสัมชัญศรีราชาครับ โอ้แล้วนี่ครับเป็นปฏิพัฒน์จันหอมครับ ดูภาพช้าครับ โอ้ซัดตรงนี้บอลกระดอนพื้นแล้วเข้าไปเลยครับ นี่ครับบอลออกมาถึงเขาแล้ว กดด้วยซ้ายโอ้ก็เรียบร้อยครับ จากหมายเลขยี่สิบสี่ครับปฏิพัฒน์จันหอม ดึงหนีได้ปุญญพัฒน์และลุยมามีโดนเหนียวนิดนึงผู้ตัดสินให้ไปรู้ได้เปรียบครับเล่นต่อไป ณชนนท์ณชนนท์ลากมา สกัดได้ครับทางด้านของปราแสงสว่าง ดีดขึ้นมาด้านหน้าครับลุสกี แล้วบอล ยังไม่ออกครับ สิทธาสิทธาตวัดเข้ามาด้านในแล้วโอ้โหวิ่งเข้ามายิงจังหวะนี้ข้ามคานออกไปครับ เปิดมาแล้วได้มงลูกบอลย้อยๆแล้วเป็น สองหนึ่ง ครับ อัสสัมชัญศรีราชาแซงเทพศิรินทร์แล้วครับ โอ้โห เป็นคณพลอินทสิงห์ครับทำประตูให้อัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำอีกครั้งครับในนาทีที่เจ็ดสิบเก้าครับโอ้โหนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลา
เปลี่ยนผู้เล่นครับ
ดูภาพช้าครับ
ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่
โอ้โห
สิทธาชัยยาผู้เล่นใหญ่หมายเลขสิบห้า
ดูครับเปิดมาแล้วโมงบอลย้อยๆเข้าไปเลยครับ โอ้โหนี่ครับเตะมุมตรงนี้ครับ แล้วเนี่ยเสาสองโมงบอลย้อยข้ามโอ้โหตัวมีตัวคุมเส้นด้วยครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับแล้วดูครับ ความสะใจของผู้เล่นอัสสัมชัญศรีราชาครับ โอ้โหเนี่ยโค้ชวิ่งมากระโดดใส่เลยครับ สองหนึ่ง ครับที่อัสสัมชัญศรีราชาแซงนำครับ แล้วครึ่งหลังทดห้านาทีครับ เอาแล้วครับตอนนี้กลับมาเป็นฝ่ายนำบ้างครับอัสสัมชัญศรีราชาครับ เทพศิรินทร์ต้องเปิดเกมลุกใส่บ้างแล้วโอ้โหยังปัดได้ครับประชาพลวุฒิวงศ์ ดูภาพช้ากันหน่อยครับ นี่ครับเปิดมาแล้ว ปัดปลายมือแล้วไปโดนเสาครับโอ้โห มีขยับเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนนะครับทางด้านของเทพศิรินทร์ครับถอดเอาทางด้านของกนพลกลิ่นหอมออกนะครับแล้วส่งสิทธาชยาลงมาเล่นนะครับ ลากลุยมาชาสแกคุ้มเปิดมาแล้วได้โหม่งตรงนี้แล้วโอ้โห ไม่ได้ครับ ได้ไหมได้ครับเอาครับเทพศิรินทร์ ตีเสมอได้ครับจากทางด้าน ลุสกีกาเดครับ โอ้โหเอาครับ ดูภาพช้ากันหน่อยครับ โอ้โหอนุชาสแกคุ้มครับเปิดมาแล้วลุสกีคนเดียวอีกแล้วครับ โอ้โหผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยบอกว่าบอลข้ามเส้นไปแล้วนะครับ ดูกันอีกทีครับ นี่ครับโหม่งมาแล้ว มองว่าข้ามไปแล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ โอ้โหไป คุยหน่อยครับโอ้โห แต่ตอนนี้ผู้ตัดสินให้ประตูไปแล้วครับ ยาวขึ้นมานี้ครับสิทธา สิทธา ตวัดมาไม่มีอะไรครับบอลของอัสสัมชัญศรีราชาแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับผลปรากฏว่า
จบ แปดสิบนาทีครับ เสมอกันสองประตูต่อสองนะครับต้องตัดสินด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษนะครับ
โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับเสมอกับโรงเรียน ศรีราชาสอง
คนแรกครับของเทพศิรินทร์ครับเป็นรุสกีกาเดนะครับ
คนแรกของโรงเรียนเทพศิรินทร์
ฮีโร่ทำประตูตีเสมอให้เทพศิรินทร์ครับคนทำประตูขึ้นนำและประตูตีเสมอนะครับให้เทพศิรินทร์
ยี่สิบ กาเด
รุสกีครับ ดวลกับพัชรพลแล้วยิงเข้าไปครับรุสกี ขึ้นนำก่อนครับเทพศิรินทร์ คนแรกครับของทางด้านอัสสัมชัญศรีราชาครับเป็นธิติกรบางจันทร์นะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วนะครับ วิ่งมาแล้วแปะโอ้โหเข้ามุมไปเลยครับธิติกรครับ ยิงได้เฉียบคมนะครับ คนที่สองของเทพศิรินทร์ครับหมายเลขห้าครับปราดแสงสว่างครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วนะครับ ปราด วิ่งมาแล้วยิงเข้าไปครับ ก็ยังทำได้ดีครับเทพศิรินทร์ครับสองคนยังไม่พลาด คนที่สองครับของอัสสัมชัญศรีราชาครับ
รัตนวัฒน์วงศาปรุ
รัตนวัฒน์วงศาพรหมครับ รัตนวัฒน์ครับ ยิงเข้าเพื่อตีเสมอนะครับ แล้วยิงเข้าไปครับรัตนวัฒน์วงศาพรหมไม่พลาดครับสองคนของทั้งสองทีมครับไม่พลาดนะครับ คนที่สามของเทพศิรินทร์ครับส่งหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับกรธวัฒน์ทองคงเย่านะครับจะเป็นคนรับหน้าที่ในการยิงจุดโทษ กรธวัฒน์วิ่งมาแล้วยิงเอาชนเสาครับเอาครับเทพศิรินทร์พลาดก่อนแล้วครับ โอ้นี่ลงมาเป็นตัวสำรองครับทางด้านของกรธวัฒน์ทองคงเย่าครับแล้วยิงหูกาเน้นมุมครับคนที่สามครับของอัสสัมชัญศรีราชาครับปฏิภาณสร้อยสุวรรณครับยิงเข้าเพื่อกุมความได้เปรียบนะครับ ปฏิภาณแล้วยิงเข้าไปครับ เอาละครับขึ้นนำครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาครับ คนที่สี่ครับของเทพศิรินทร์ครับณัฐภพชัยมงคล เข้าเพื่อยังอยู่ในเกมและตีเสมอก่อนนะครับ ณัฐภพ แปเน้นๆเข้ามุมขวาไปเลยครับ สามต่อสามนะครับ คนที่สี่ครับของอัสสัมชัญศรีราชาครับ ปุญญพัฒน์ทองใส เข้าเพื่อ กุมความได้เปรียบต่อไปนะครับ ปุญญพัฒน์ วิ่งและยิงเข้าไปครับหลงทางอีกครั้งหนึ่งครับนิธิกร คนที่ห้าครับของเทพศิรินทร์สิทธาชัยยาครับยิงเข้าเพื่อให้ทีมยังอยู่ในเกมนะครับถ้าไม่เข้าเกมถ้าไม่เข้าก็คือจบเลยนะครับ แล้ว ยิงลูกนี้นิ่มๆเข้าไปครับทางด้านของสิทธาชัยยา แล้ว ต้องฝากความหวังไว้ที่คนนี้ครับนิธิกรส่วนอัสสัมชัญศรีราชาให้พัชรพลวุฒิวงศ์ครับผู้รักษาประตูเป็นคนยิง พัชรพลแล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาครับ เอาชนะเทพศิรินทร์ด้วยการดวลจุดโทษครับหลังจากเสมอกันในเวลาสองประตูต่อสองครับ รวม สกอร์เป็นเจ็ดประตูต่อหกนะครับ ดูภาพช้าครับ โอ้เป็นทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาสุดท้าย กลับมาชนะได้ครับ ก็สกอร์รวมนะครับเจ็ดประตูต่อหกนะครับอัสสัมชัญศรีราชาผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับในศึกฟุตบอลนักเรียนชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นทีมแรกในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับสำหรับคู่นี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ